สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์นะทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับประเด็นสงครามอิสราเอลอิหร่านนะครับ รัฐนะครับจะเปิดกล่องแพนโดล่าด้วยบังเกอร์บัสเตอร์หรือนิวเคลียร์ยุทธวิธีหรือไม่นะครับ การจะเข้าร่วมในสงครามอิสราเอลอิหร่านของสหรัฐนะครับมีกรรมการของสภา EU นะครับสหภาพยุโรปเนี่ยท่านหนึ่งนะได้ให้ความเห็นไว้ว่าสหรัฐเนี่ยอาจจะกำลังเปิดกล่องแพนโดล่าโดยไม่รู้ตัว นะว่าอะไรอยู่ในนั้น นะแต่เป็นหายนะที่อาจคาดคิดไม่ถึงโดยเฉพาะนะครับเมื่อพบข่าวว่าสหรัฐเนี่ยได้อนุมัติแผนการโจมตีอิหร่านนะครับและเพียงแค่รอการตัดสินใจสุดท้ายเท่านั้น ในการถล่มที่ตั้งนิวเคลียร์ฟอร์โดนะครับของอิหร่านด้วยบังเกอร์บัสเตอร์นะครับหรือว่านิวเคลียร์ยุทธวิธี โดยมีข่าวว่านะครับ ทำไมทรัมป์เนี่ยนะจึงลังเลนะที่จะเข้าร่วมสงครามต่อต้านอิหร่านนะครับก็เพราะว่าประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย ไม่มั่นใจนะครับอาวุธนะที่สำคัญที่ถูกใช้กับอิหร่านหรือไม่นะทรัมป์เนี่ยเคลือบแคลงสงสัยเกี่ยวกับสมรรถภาพนะครับของบังเกอร์บัสเตอร์นะที่ทรงพลังทั้งหมดของสหรัฐหรือไม่ โดยรายงานข่าวนะครับกล่าวว่าทรัมป์เนี่ยยังคงไม่ได้หยุดพักนะครับว่าสหรัฐเนี่ยจะเข้าร่วม สงครามนะนี้กับอิหร่านหรือไม่ซึ่งทรัมป์นะคิดว่าสหรัฐเนี่ยควรจะเข้าไปเกี่ยวข้องเพียงแค่ถ้าหากพวกเขาสามารถทำลายบรรดาที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านเท่านั้น รายงานโดย The Guardian นะครับ ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับได้ถูกบอกกล่าวว่าระเบิด GBU-57 อาจจะทำลายบรรดาที่ตั้งนิวเคลียร์ที่แอบซ่อนของอิหร่านได้อย่างมีประสิทธิผล อย่างไรก็ตามนะครับโดนัลด์ทรัมป์ นะครับ เขาเรียกว่าไม่ได้เชื่อนะครับนะตามรายงานเนี่ยนะเขาไม่ได้เชื่อนะเกี่ยวกับสมรรถภาพของระเบิดนั้นทรัมป์ได้บอกบรรดาเจ้าหน้าที่นะว่า บทบาทนะของสหรัฐเนี่ยอาจจะสมเหตุสมผลนะถ้าหาก GBU-57 เนี่ยมันจะทำลายบรรดาที่ตั้งนิวเคลียร์ต่างๆอย่างแท้จริง โดยประสิทธิผลของระเบิด GBU-57 ได้ถูกรายงานว่าเป็นหนึ่งหัวข้อนะของการโต้แย้งกันนะครับอย่างลึกซึ้ง ดังนั้นคำถามคือว่าถ้าหากไม่ใช่บังเกอร์บัสเตอร์แล้วอะไรดี โดยเหล่าเจ้าหน้าที่กลาโหมนะครับได้บอก The Guardian นะว่าทรัมป์เนี่ยได้ถูกสรุปนะครับให้ฟังนะเกี่ยวกับโรงงานฟอร์โดของอิหร่านและทรัมป์เนี่ยตามรายงานนะครับได้ถูกบอกเล่านะว่ามีเพียงนิวเคลียร์ยุทธวิธีเท่านั้นนะที่สามารถทำลายโรงงานฟอร์โดของอิหร่าน อะไรก็ตามนะครับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่ได้กำลังพิจารณาการใช้อาวุธนิวเคลียร์ยุทธวิธีต่อฟอร์โด จำไว้ว่านะครับที่ตั้งนิวเคลียร์ฟอร์โดของอิหร่านเนี่ยมันตั้งอยู่ใกล้เตหะราน นะถูกฝังอยู่ลึกใต้ดินนะโดยที่อิสราเอลนะที่ มีอาวุธต่างๆในครั้งนี้ของพวกเขาเนี่ยยังคงไม่สามารถนะครับทำการทำลายที่ตั้งนั้นด้วยพวกเขาเอง ซึ่งสหรัฐเนี่ยมีความสามารถโจมตีที่ตั้งนั้นนะครับด้วยการใช้ระเบิด GBU-57 ที่ถูกติดตั้งนะครับบนเครื่องบินรบทิ้งระเบิดนะครับ B2 อย่างไรก็ตามนะครับระเบิด GBU-57 เนี่ยอาจจะทำลายสิ่งอำนวยความสะดวกนั้น ซึ่งเป็นการทำลายมันเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะรายงานนั้นได้กล่าวไว้ สหรัฐนะครับจำเป็นที่จะทิ้งระเบิดนะบังเกอร์บัสเตอร์เพื่อที่จะทำให้พื้นดินมันอ่อนตัวก่อนการใช้นิวเคลียร์ The Guardian กล่าว แม้กระทั่งตอนนั้นนะครับ นะระเบิดบังเกอร์บัสเตอร์เนี่ยอาจจะเพียงแค่นะสร้างความล้มเหลวโปรแกรมนิวเคลียร์ของอิหร่านนะเพียงแค่หลายเดือนเท่านั้น นะโดยการประเมินต่างๆทั้งหลายเหล่านี้นะครับได้ถูกทำโดยตัวแทนนะการลดภัยคุกคามทางกลาโหมของเพนตากอน The Guardian กล่าว การจัดการประเด็นฟอร์โดนั้นนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่จะป้องกันอิหร่านนะครับจากการบรรลุผลสำเร็จอาวุธนิวเคลียร์ สถานที่ตั้งนั้นนะครับได้สะสมยูเรเนียมเนี่ยสูงถึง 83.7% เข้าใกล้ความต้องการของเกรดสร้างอาวุธนะ IAEA นะครับรายงาน นอกเหนือจากนี้นะครับทรัมป์เนี่ยกำลังระงับการโจมตีต่างๆขณะที่เขารอเตหะรานนะครับที่จะกลับคืนสู่การพูดคุยแต่ทางเตหะรานได้เน้นย้ำท่าทีของพวกเขา ที่จะหวนกลับคืนสู่การพูดคุยเพียงแค่การโจมตีต่างๆนั้นนะครับของทางอิสราเอลเนี่ยได้ยุติลงเท่านั้น จากข่าวชิ้นนี้นะครับสหรัฐเนี่ยกำลังชั่งใจว่าจะเปิดกล่องแพนโดร่าดีหรือไม่นะครับซึ่งในที่นี้ก็คือว่าสหรัฐเนี่ยจะเลือกที่จะเข้าร่วมโจมตีอิหร่านกับทางอิสราเอลหรือไม่นะครับ ซึ่งตามข่าวเนี่ยตอนนี้ทรัมป์ก็ลังเลอยู่นะเลื่อนไป2สัปดาห์นะครับประมาณต้นกรกฎาคมค่อยตัดสินใจ ถ้าทรัมป์เลือกนะเข้าร่วมนะสงครามนี้ก็มีโอกาสนะที่สงครามนี้จะขยายตัวบานปลายออกไปทั่วภูมิภาคนะครับซึ่งทางอิหร่านก็คงมีสวนกลับไปนะยังฐานทัพสหรัฐเนี่ยทั่วตะวันออกกลางอย่างแน่นอนที่สุด และจากข่าวนะครับถ้าหากสหรัฐนะต้องใช้ถึงอาวุธนิวเคลียร์ยุทธวิธีด้วยแล้วนะถือเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับที่ทั่วโลกเนี่ยจะต่อต้านสหรัฐเนี่ยอย่างรุนแรงแล้วก็ทำให้จีนและรัสเซียนะครับอยู่เฉยไม่ได้แหละครับโดยเฉพาะอิหร่านเนี่ย เป็นพันธมิตรแล้วก็เป็นสมาชิกในกลุ่ม SCO นะครับเซี่ยงไฮ้ Cooperation Organization แล้วก็เป็นพันธมิตรและสมาชิกในกลุ่ม BRICS ด้วยนะครับ นะถือว่ารัสเซียจีนเนี่ยจะพลาดมากนะครับที่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นและต่อไปอิทธิพลของจีนและรัสเซียจะลดน้อยถอยลงถอยหลังนะและโลกใบนี้ก็ได้กลายเป็นโลกเถื่อนไปแล้วนะครับ สหประชาชาติก็ไร้ความหมายอย่างสิ้นเชิงนะครับ ดังนั้นหากสหรัฐเนี่ยเลือกนะเปิดกล่องแพนโดล่าแล้วนะสงครามโลกครั้งที่3ก็อยู่ไม่ไกล แล้วก็นั่นหมายถึงว่าสงครามนิวเคลียร์ก็มีโอกาสสูงมากนะครับ นะที่จะเกิดขึ้นเมื่อมหาอำนาจโลกเข้ามาเกี่ยวข้องนะถ้าจีนกับรัสเซียนะครับไม่ยอมเรื่องนี้แล้วแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งข้างกันเรียบร้อยนะครับ โดยที่มีจีนรัสเซียนะกับพันธมิตรอาหรับทั้งหลายรวมกันเนี่ย นะอยู่ฟากฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือกลุ่มสหรัฐอิสราเอลแล้วก็พันธมิตรตะวันตก โลกนี้เสี่ยงบรรลัยแล้วครับนะกล่องแพนโดร่าได้ถูกเปิดออกแล้วนะอะไรที่ไม่เคยเห็นอะไรที่จะควบคุมไม่ได้นะ มันก็กำลังจะเกิดขึ้น นั่นอาจจะเป็นไปได้นะการเกิดมหาสงครามใหญ่สงครามอาร์มาเกดดอนและสงครามศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา รวมถึงลุกลามเป็นมหาสงครามโลกครั้งที่3แน่นอนนะครับสุดท้าย มันก็จบลงด้วยสงครามนิวเคลียร์นะครับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะเมื่อโลก มันไม่มีกรรมการแล้วครับไม่มีใครที่เป็นตัวกลางไกล่เกลี่ย ที่ยุติความขัดแย้งนะครับต่างฝ่ายต่างแบ่งข้างกันรบนะ มันก็หายนะแหละครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ